The Icon Group นะครับเป็นบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ผมเป็นพนักงานประจำคนหนึ่งของบริษัท The Icon Group
มาทางไปทางขิงซะแล้ว
เออ
พอดีเมื่อเช้าดื่มน้ำขิงขออนุญาตพี่บอยขิงนิดนึงนะคะ
ยอดขายเขา1 ล้านขวดไปแล้ว
ยอม
นั่นคือไอเซรั่ม
กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก กับโมเดลธุรกิจเครือข่าย ที่บนโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิป งาน The Icon Group ที่มีการจัดขึ้นโดยมีลูกขายจำนวนมาก ที่เดินทางมาร่วมงาน อีกทั้งภายในงานยังมีดาราจำนวนหลายราย อย่างเช่นแซมยุรนันท์ กันกันตถาวร บอยปกรณ์ โดมปกรณ์ลำ และมินพีชยา ที่เดินทางมาร่วมงานด้วยเช่นกัน โดยในคลิปดังกล่าวกันกันตถาวรกล่าวว่า การที่คุณจะเลือกอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องดูบริษัทก่อน The Icon Group เป็นบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งสามารถเช็คได้จากระบบ เพราะเดี๋ยวนี้มัน search ง่ายมาก จดทะเบียนถูกต้องครับ บริษัทของเราเสียภาษีแบบถูกต้อง100%เป็นบริษัทที่ปลอดหนี้ ไม่ได้มีการกู้ยืมใคร หรือหน่วยงานใดมาลงทุนสำหรับผมข้อแรกติ๊กถูกผ่านไปเรียบร้อย จริงๆ ผมไม่ได้มาเป็นบอสของพวกคุณด้วยซ้ำ ซึ่งเป็นพนักงานคนหนึ่งของบริษัทที่ทำหน้าที่เป็นเครื่องมือให้กับพวกคุณ เพราะพวกคุณพูดเสียงมันอาจจะไม่ดังเหมือนผมพูด ผมเชื่อว่าคนที่มีเงินเดือนหมื่นต้นๆอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีอาชีพที่ 2 หรือ 3 ส่วนใหญ่ที่เรามาอยู่รวมกันอยู่ตรงนี้ คือเราต้องการปลายทางของคนที่อยู่บนเวที เพราะเขามีรายได้เยอะ เป็นสิ่งหลักที่เราอยากได้ นอกจากนี้ยังมีคลิปที่บอยปกรณ์และมินพีชยาไปร่วมงานเช่นเดียวกัน แต่ในช่วงหนึ่งมินพีชยาได้ประกาศว่า สินค้าของ The iCon มียอดขายถล่มทลายมากถึง 1 ล้านขวด โดยในคลิปดังกล่าวมินพีชยากล่าวว่า เซรั่มอะไรเปิดตัวมาแป๊บเดียวยอดขาย 1 ล้านขวด พร้อมเปิดใจหลังเข้ามาอยู่ในครอบครัวไอคอนว่า มันเป็นธุรกิจขายออนไลน์ เพราะเทรนด์โลกตอนนี้กำลังเปลี่ยนไป เป็นการขายออนไลน์อยู่ที่ไหนก็ขายได้ ใช้มือถือเครื่องเดียวในการขาย ไม่ว่าคุณเป็นใครมาจากไหนคุณสามารถเติบโตได้ และเริ่มใหม่ได้ที่นี่